เดี๋ยวมื้อนี้นะเดี๋ยวผมเอา เมล็ดนะครับผมเป็น อัลมอนด์นะครับอัลมอนด์ป่าแบบสดๆนะครับ ยังเป็นแบบว่าเป็นเมล็ดข้างนอกอยู่นะเอามาให้น้องนะครับซื้อมาให้น้องนะครับ ของมาถึงเมื่อวานนะสั่งมาเมื่อวานนะครับก็ ตั้งใจเอามาให้นะสองตัวนี้แคะนะเพราะว่า <coughs> น้องชอบแคะไม้นะครับเนี่ยไม้เสียหายนะ ไม้คอนนะครับ ไม้คอนไม้ที่จับนะเนี่ยเขาแคะนะ ก็ทำให้ เป็นรอยนะถ้าแคะไปเยอะนี่ก็อาจจะหักเสียได้นะ ก็ต้องสั่งใหม่นะเนี่ย นะครับเป็นรอย นะ เนี่ยเป็นรอยนะครับ คือเขาแคะไม้แบบว่าเป็นรอยเยอะเลยนะ เนี่ยครับ ก็เลยซื้อ <coughs> ตอนแรกซื้อเป็นไม้แอปเปิลนะ ไม้แอปเปิลแล้วก็ เป็นไม้ไผ่นะเนี่ยไผ่หวานนะก็แคะไปเยอะแล้วนะครับแคะไปจนแบบว่า เหลือแค่นี้นะเป็นรูเลยนะ ก็เลย สั่งนี่มานะได้เพิ่งมาของเพิ่งมาถึงเมื่อวานนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เลยจะเอามาให้น้องนะครับแค่เล่นนะลับฟันเขานะ ให้เขาลับฟันนะครับ ด้านในก็จะเป็นอัลมอนด์นะครับอัลมอนด์ที่เรา กินนะที่คนกินนะคนกินได้นะแล้วก็สัตว์ก็กินได้นะครับแต่ว่า อันนี้จะให้น้องลับฟันด้านนอกนะแล้วก็ด้านในจะเป็นอัลมอนด์นะให้เขากินนะครับแต่จะให้เขาลับฟันก่อนนะ เปียกก็จะแข็งหน่อยนะ เป็นแบบสดๆเลยนะครับเป็นแบบว่า อัลมอนด์ป่านะยังไม่ได้คั่วได้ผ่านการอบนะครับเป็น แบบธรรมชาติเลยนะ เป็นดิบๆนะครับน้องแค่เล่นนะครับ ลับฟันไปนะเพราะว่า อย่างนี้ก็กัดนะกัดเป็นรูเลยนะครับ ที่รองพื้นนะเป็นยางนะ ยางรองพื้นนะเป็นรูเลยนะ เสียหายนะครับ แคะหมดนะครับไอตัวนี้นะ ดีนะว่าเหล็กเป็นลวดนะครับกรงตะข่ายนะที่ผมบอกไว้นะว่าใครซื้อมาเลี้ยงกระรอกนะ อย่าเอาเป็นพลาสติกนะครับไม่งั้นแคะหมดนะ ต้องเป็นเหล็กแบบเป็นลวดเป็นเหล็กแบบนี้เลยนะ แล้วทุกวันนี้เขาก็แคะอยู่นะ แต่ว่า แคะไปก็ไม่เป็นไรนะ ฟันเขาตอนนี้ก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับแต่ว่า เราก็ต้องให้เขารับไปเพราะว่าถ้าไม่มีอะไรลับฟันเขา ฟันก็จะแหลมนะครับ ตามธรรมชาตินะเดี๋ยวเอาให้น้องนะครับ แคะไปหลายวันนะครับกว่าเมล็ดด้านนอกจะแตกนะครับเมล็ดด้านนอกแตกแล้วก็ ด้านในเป็นอัลมอนด์เขาก็จะกินได้ต่อนะครับ แต่ด้านนอกนี่เขาให้เขาลับฟันนะแต่กินไม่ได้นะ อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะผม ซื้อมามีรวมมีลดราคานะครับมี ลดแล้วนะครับคือได้คูปองส่วนลดอะไรแล้วก็ สั่งตามเน็ตได้นะทั่วไปนะ นี่ครับก็เป็นอัลมอนด์ป่านะ ไม่แพงนะครับได้เยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ไปสักพักเลยนะ เดี๋ยวให้น้องก่อนนะครับ น้องแค่เล่นนะ นะครับ ก็จะเป็น สีน้ำตาลนะครับด้านนอกเมล็ด อันนี้เป็นน่าจะเป็นแบบแห้งแล้วนะถ้าดิบนี่น่าจะออกเขียวหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาได้นะครับว่า ตอนดิบๆเขียวๆตอนที่นี่เป็นยังไงนะ ต้นเป็นยังไงนะครับแต่นี้น่าแห้งแล้วเป็นสีน้ำตาลนะคล้ายๆเมล็ดหูกวางนะครับคล้ายๆแบบนั้นเลยนะต้นหูกวางนะ แต่ว่านั้นมันจะเม็ดใหญ่นะครับเม็ดใหญ่ต้นหูกวาง นะแต่อันนี้จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ นะแล้วก็แห้งแล้วเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ตอนดิบนี่ผมไม่มั่นใจว่าสีอะไรนะครับ นะเดี๋ยวให้น้องนะ อันนี้ให้น้องมีน้องยักษ์นะแค่เล่นนะ นี้ให้น้องมีโชค ให้ลับฟันไปนะครับ เนี่ยไปแล้วครับ ตอนนี้จะรู้นะครับผมตัวนี้จะรู้นะ ว่า ผมเคยเอาให้มาแล้วนะรอบหนึ่งนะครับตัวนี้อันนี้นะแต่ว่าเขาแคะดีนะ รับดีนะกัดกินเล่นดีนะก็เลยซื้อมาให้ต่อนะครับ เนี่ยน้อง แคะเล่นดีนะครับ นะครับตามธรรมชาตินะกระรอกนะอยู่ในป่านะก็จะชอบแคะชอบอะไรแบบนี้นะ ต้องซื้อให้น้องนะครับใครที่เลี้ยงกระรอกนะครับ ที่แคะเล่นที่แคะเป็นแล้วนะก็ซื้อเอามาให้ได้นะครับ ผมว่าแคะดีกว่าไม้แอปเปิลไม้ไผ่อีกนะครับดูแล้วเพราะว่า น้องชอบนะ ผมให้แล้วเขาแคะเล่นเลยนะแล้วก็ด้านในก็กินได้ด้วยนะครับ ถ้าด้านนอกแคะเสร็จแล้วด้านในยังกินได้ด้วยนะ น้องก็จะลับฟันนะ แคะเล่นนะ เนี่ยเจ้ายักษ์ก็แค่เล่นนะครับ เนี่ยเจ้ายักษ์ แค่เล่น ให้เขาแคะไปนะครับ <laughs> ตกใจ เราแคะเบียร์เขาเลิกแคะนะครับ ประมาณ 2-3 วันนะก็แตกนะครับ ไม่นานนะ มันจะแคะจนแตกครับ เหมือนเขารู้อยู่แล้วนะว่า มันกินได้นะ เขาก็จะแคะเปียกด้านนอกออกก่อนนะ แล้วก็แคะด้านในนะ น้องชอบแคะนะครับ ดูแล้วก็ซื้อมาไว้นะครับผม ก็อาจจะเป็นบางตัวนะ ต้องลองดูนะครับว่าน้องชอบไหมนะ แต่ผมมั่นใจว่า ทุกตัวน่าจะชอบนะ เพราะว่าน้องยักษ์ยังชอบเลยนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นเปียกด้านนอกนะครับ ออกแล้วนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น เม็ด ที่หุ้มอีกทีนะ เม็ดนี้จะแข็งหน่อยนะครับ เม็ดอันนี้ แล้วก็ หลังจากเม็ดนี้แตกไปก็เขาก็จะ ได้กินนะครับ อัลมอนด์ด้านในนะ อัลมอนด์ด้านในนี่เป็น คล้ายๆตระกูลถั่วนะครับ อร่อยนะ มันมันๆนะครับ แล้วก็ รสชาติจะออกมันๆนะ คล้ายๆถั่ว แล้วก็ เป็นโปรตีนอย่างดีนะ ไขมันดีนะ สำหรับที่นัก คนออกกำลังกายนะครับ กินกันนะครับ นักเพาะกายนะ ถ้าเป็นคนนะ กินได้ กินเป็นไขมันทดแทนได้เลยนะ สัตว์ก็ชอบกินนะ คนก็ชอบกินนะ แล้วก็ราคาแพงด้วยนะ ถ้าเป็นเม็ดนะ ขายแบบอบแล้วนะ ราคาจะค่อนข้างสูงหน่อยนะ อัลมอนด์นะครับ แล้วแต่เกรดด้วยนะ ถ้าเม็ดใหญ่ๆสวยๆ คัดเกรดก็ราคาแพงนะ เป็นไขมันดีนะ เป็นตระกูลถั่วนะครับ อันนี้คือจุดประสงค์ของผมคือซื้อเป็นเม็ดดิบๆเม็ดแบบว่ายังไม่ได้ เอาออกมาด้านในนะครับ ก็เอามาตั้งใจมาให้น้องลับฟันเล่นนะ แคะใหญ่เลยนะ น้องก็แคะเล่นใหญ่เลยนะ แคะเล่นใหญ่เลยนะ เดี๋ยวมาดูเจ้ายักษ์บ้างนะครับ เจ้ายักษ์นะ เจ้ายักษ์นี่อยู่กรงด้านล่างนะ อย่าแคะอยู่นะ ได้ยินเสียงหยุดแล้ว นะครับ ยังไม่แคะแล้ว ได้ยินเสียง นะ ก็ให้น้องแค่เล่นไปนะครับผมวันวันหนึ่งนะไม่ได้แบบว่าถ้าไม่มีอะไรเลยเขาก็จะ ตามสัญชาตญาณเขานะเขาก็จะ แทะไปเรื่อยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรที่ให้เขาแทะนะครับจะแทะไม้บ้าง กรงบ้างนะครับ แล้วก็นี่ฮะผมเพิ่งเห็นนะ น้องมันแทะตรงนี้นะ เป็นรอยเลยนะแหว่งไปเลยนะครับ เนี่ย นะเป็นถ้วยนะถ้วยดินเผานะ เป็นรอยเลยนะน้องแทะออกไปนะ เนี่ย น้องแทะถ้วยดินเผานะออกไปนะเป็นรอยเลยนะ ถ้าไม่มีอะไรให้น้องแทะนะครับ จะทำให้ เขาว่างนะครับผมจะไปแทะอย่างอื่นนะ ในเรื่องกระรอกนี่ต้องทำใจอย่างหนึ่งนะว่า ปล่อยไม่ได้นะครับปล่อยนี่เผลอนี่ไปแทะ พวกสายไฟแทะอะไรนะครับของที่ว่า ของใช้นะ เสียหายนะครับผม ขนาดอยู่ในกรงนะก็ต้องระวังนะเราต้องซื้ออะไรให้เขามาแทะแบบนี้นะ มันมีเมล็ดอย่างอื่นด้วยนะเมล็ด เป็นเมล็ดแบบว่ากินได้เหมือนกันนะ มีหลายอย่างนะที่ให้น้องแทะได้นะแต่ว่าผมจะเอาอันนี้นะเห็นว่าน้อง รู้สึกว่าจะชอบแทะนะ เนี่ยเขาก็ลับฟันเขาไปนะไม่ให้ฟันเขาคมแหลมนะไม่งั้นมันจะทิ่มนะเขาจะรู้นะครับ จะทิ่มปากทิ่มอะไรเขานะฟันแหลมนะฟันมันจะยาวออกมานะครับกระรอก แต่ถ้าลับฟันแบบนี้บ่อยๆก็ฟันเขาก็จะ ทู่ๆหน่อยนะ มาดูแอบดูเจ้ายักษ์นะ แอบถ่ายเจ้ายักษ์เอ้ยแอบถ่ายเจ้ามีโชคนะ แอบถ่ายเจ้ามีโชคนะ ถ้าถ่ายตรงๆนี่บางครั้งเขา เหมือนเขามาสนใจเรานะเขาก็จะเลิกกินเลิกแทะไปนะครับ ไม่รู้ว่าใครได้ยินเสียงบ้างนะ เสียงน้องแท้นี่เสียงดังเลยนะ เพราะว่าเปลือกด้านนอกค่อนข้างจะแข็งหน่อยนะ เนี่ยน้องก็จะชอบลับฟันแบบนี้ไปนะ เขาก็จะได้ลดปัญหานะครับ ไม่ต้องไปแทะอย่างอื่นนะครับไปแทะไม้แทะอะไรนะ แทะกรงแทะอะไรนะครับผมนะลดปัญหาไปนะ เรียกความสนใจนะครับ หันเหความสนใจมาที่ไอ้ อัลมอนด์นะครับ นี่กระรอกนี่คือถ้าอยู่ในป่านี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมว่านะ เนี่ย แทะออกไปเรื่อยๆครับ แค่เปลือกด้านนอกนะครับออกไป เปลือกแข็งๆด้านในก็ยังอยู่นะ เขาก็จะพยายามนะแค่แบบนี้ไปนะ ก็จะเป็นการลับฟันนะครับลับฟันไปในตัวนะ ถ้าเปลือกด้านนอกแตกด้านในก็เป็นอัลมอนด์นะครับ ไม่อันตรายนะครับผมนะใครมีเลี้ยงกระรอกนี่ผมเชื่อว่าต้องมีนะครับ ต้องมีให้น้องกินนะ ดูไปเพลินๆนะครับ คลิปนี้ เม็ดใหญ่หน่อยก็จะไม่ออกจากกรงนะไม่ร่วงนะแต่ถ้าเป็นเม็ดเล็กนี่คือ น้องจะ มันจะร่วงลงไปนะครับถ้าเป็นของอะไรที่มันเป็น แบบว่าเม็ดเล็กๆนะ ร่วงลงไปแต่ว่าอันนี้มันเม็ดใหญ่หน่อยนะ ร่วงยังไงก็ยังอยู่ในกรงนะ เลิกแทะแล้วนะ เดี๋ยวว่างๆเขาก็ไปแทะเองนะแทะอีกนะ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ อัลมอนด์ป่านะครับ ก็ ใช้ได้ไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะ เจ้ายักษ์ แก้วมังกรยังกินไม่หมดเลยนะ เอาแก้วมังกรให้น้องนะเมื่อกี้นะผลไม้นะ เอาผลไม้แก้วมังกรให้น้องกินนะ น้องก็กินดีนะ ไม่ได้ให้เยอะด้วยนะครับเพราะเราให้ในจำนวนที่ว่าน้องกิน อาจจะหมดพอดีเหลือๆนิดนึงนะให้เยอะเดี๋ยวถ้า เลยวันหนึ่งไปนะครับก็ข้ามวันก็ไม่ค่อยกินแล้วนะ เพราะว่าเป็นเหมือนกับว่าเขารู้นะของเก่านะเขาก็จะไม่กินนะ อันนี้ผมก็เอาน้องเอาแก้วมังกรให้น้องยังไม่กินนะ เดี๋ยวเขาหิวเขาน่าจะกินนะเมื่อกี้เอานมให้นะตอนเช้านะครับ เอานมให้น้องไปแล้วนะ ก็ปล่อยให้น้องแคะเล่นไปนะครับ คลิปนี้ครับใครชอบนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ